เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเถียงนาป้าลีเด้อทุกคนเนาะ สบายดีสบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะสบายดีตอนสวย เดี๋ยวสิพาเลาะย่างเบิ่งสภาพแวดล้อมระหว่างทางไปเนาะ อันนี้ก็เตาจ้าบ่อนที่เรามาลงพื้นลงเตาเนาะ แต่เขาเจ้าก็ประกาศแล้วว่าประเทศลาวบ่แม่น ประกาศในประเทศลาวว่าอั่นแขวงสะหวันนะเขตห้ามเผาถ่านแล้วจ้า อืมบ่ให้ตัดไม้ทำลายป่าบ่ให้เผาถ่านแล้วก็บ่ให้เคลื่อนย้ายถ่านเว้าง่ายๆก็คือบ่ให้ขายหั้นน่ะเนาะบ่ให้เคลื่อนย้ายบ่ให้ขายบ่ให้จำหน่าย สงสัยสิให้ใช้เตาแก๊สแล้วล่ะ เพราะว่าแขวงสะหวันนะเขตเขาเจ้าเฮ็ดถ่านหลายเนาะเฮ็ดขายแล้วก็ส่งออกประมาณนี้มั้ง สิพามาเบิ่งเรือนอันเถียงนาว่าที่เจ้าบ่าว ยับหม้อจอจั่นเข้ามาแล้วเนาะ ดองกะมื้อนี้วันที่เท่าใดนะสิบเจ็ดแล้วนะจ๊ะ วันที่สิบเจ็ดแล้ว อีแม่มาก่อนสวรรค์ตั้งแต่เช้า ก็เริ่มขัวข้าวคั่วหมักพริกแล้วว่าซั่นว่ามีผู้ใดแหน่มาพู้นโอ้แดดแดดโอ้ยเตรียมการเตรียมงานแล้วจ้าพู้น
เออ
สิฮอดแล้วเดะ
สบายดีพี่น้อง
เริ่มขัวข้าวคั่วหมักพริกไว้เนาะ
อ้าวเนาะเลยแหละเริ่มแหละนี่
เออที่จะได้มากถึงขวดตัวใจเราเข้ามาขวดแต่ว่า แล้วคอยบอกขั้นบอกว่ามันนี่
เออ แต่ว่าอันนี้น่ะบ่ได้ซื้อเด้อทุกคนข้าวที่เราเฮ็ดนาหั้นแหละเนาะ เอาไปสีแล้วก็เอามาคั่ว
โอ้
มึงมาเนี่ยเท่า
เอิ้นว่าข้าวคั่ว
มันยับออก
แต่ว่าบักเผ็ดน่ะซื้ออยู่บักเผ็ดห้าว
เออชื่ออยู่เพชรน่ะเออแม่เขาปลูกปลูกก็บ่ได้หลายเนาะ
โอ้สิได้เป็นย่าแล้วให้สู้ๆเด้อป้า <laughs>
อ่ากระถูเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดได้สั่นนี่
ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
เออ
เริ่มอัน
น้องตะวันกับป้านี่แหละจะได้ไปกลัวก็กลัวนั่น
โอ้ยคั่วไว้เดะ
เอ
เทื่อเราแต่งก่อนจะแป๊บก็มีเดะนี่
อ
อ๋อเราจะซื้อมาแต่ตลาดที่ข้าวเมื่อถ้าเราปล่อยไว้แล้วก็อัน
โอ้ย
เจ้าก็มายืมของเราก่อนโลกเขาจะแปลงก่อน
<laughs>
อันนี้ยกก่อนป้าเจ้าก็ว่า
ป๊าดโถลมๆแต่ว่าขั่วอันนี้น่ะ มันสมัครคักแค้นเนาะ
ใส่หัวผักบัวเราบ่ได้สมัครได้น่ะนี่
และ แม่นบ่
นี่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 
โอ้เคล็ดลับ
เออ
ทางก็รู้เนาะมันมีแนวแก้กัน
ใช่ใช่
แต่ว่าบักเผ็ดนี่ปั้นเอาปั้นข้าวคั่วบักเผ็ดอีแม่เป็นแผนกปั้นอยู่จ้ะ
บ่ไว้หัวจะใช้อะไรบ่พ่อบ่บ่พ่อหัวผักบัว
ดูไว้จ้ะ
บ่ได้จำได้พี่น้องค่ะได้รุ่นใหม่
มันตำน่ะเพื่อมันสิแหลก แล้วมันพงใส่แขนใส่ขาแสบเบิด
โย่
แต่มื้อนี้ลมๆอยู่เนาะผู้บ่าว
อันว่าใช่อัน
เนาะ
ใบหัวที่ค่ายก็ได้สูตรเตี้ยได้
นะ
อ่ะสบายดีวันนี้ลูก
สบายด
เตี้ยไม่ต่อหงนี่ไปีเฮ็ดงานน้ำกันนะ
เอ้ย ผู้บ่าวก็มาเล่น
เพราะว่ามันนี่
เออ ระวังบักเผ็ดเข้าตาเด้อ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวสองโตเธอเอิ้นมิชิลี่อยู่มาเพชัวมันมาต่ำเขาครัวนี่
เอ้ย เอ้ย สิมอนพรไซก็อยู่เถียงไผเถียงมันมื้อนี้วันอาทิตย์จ้าเด็กๆบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปปั่น เดี๋ยวสอนสิตั้งไว้เด้อพี่น้องเนาะ
ใช้ลูกมันดังอยู่ใส่
ไปหาเห็ดซอยปลาลีก่อน
ฮะ มันดังใช้ลูก
เสียงแมงอีจักจั่นกำลังเริ่มฮ้องแยนๆๆๆ
ถอยขึ้นละ
มันแจ๊ะบ่
กระเสียบหูไว้มึงดู
เด้เด้เด้มันสิดังเลย เขาก็เปลี่ยนห้อง
อืม
โอ้มานั่งแป๊บหนึ่งเครื่องละเฟซเลย
บ่ว่าที่ไฟดับ
บ่ได้ปั่นอยู่เนาะอุ้ย
เอาแหลกๆแล้วเนาะ แต่กี้น่ะลำบากพี่น้องเนาะคั่วแล้วก็ตำเพื่อมันสิแหลก เดี๋ยวนี้สำบายแล้วปั่นปืด
โอ้ยตะกี้ป้าก็ว่าสิตัดแล้วแม่มันก็ ไปเอาเครื่องของจวอน
จับเลยอายค่ะคุณ
อืมเหี่ยน้ำ เหี่ยน้ำจิ้มไปใส่ตา
อืมระวังแต่ตาหันแหละหมองแพงก็ได้
ไปมอบระบอป่างัว
ยัง
มือแรง
อืมเขายังบ่ทันได้พร้อม
โอ้โหเขาสิถามเบิ่ง
อ๋อทางนั้นทางในพ่อ
เขาเขากับบ่อยากเบิ่งลายมือเขากับบ่ให้ไปมอบไว้เลยเนาะ
หาปักแป๊บโทรถามเขา
แม่ก็ยังไข่
ห่วย ไปกระข้านคือกันได้เฮ้ย มันบ่มีโฮมนี่นะบ่ทันเอาเขามาโฮมซ้ำนี่กะ
พวกละสองคนน่ะบ่ได้เอาบ่ได้เอางมาจักเทื่อ ซื้อแล้วเอาไปให้เขาโลด
ตัวนี้หอนบ่แม่
เพราะนั้นเราไปมอบแต่งคันมอบเอา
แม่ตัวนี้เย็นแหละ
ยังยัง สบาย ถอกบางหนึ่งได้ใจออกไหม เขียวเขียวๆมันเย็นค่ะ ออกมันเยอะ อีกได้บาท
เตรียมแล้วจ้า เตรียมการเตรียมงานไว้แล้วพี่น้อง เอ๊ะทางใดหูมัน อันนี้ปั่นไว้ใส่ก้อยใส่ลาบเนาะบ้านเฮาส่วนหลายก็เฮ็ดลาบซี้น อืม
เออบ่
มันก็สิกินละบ่ เฮ้ย
กินบ่ อืมอยากบ่
อืม
อยากบ่ ดูไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
ตัวนี้เย็นเลย
ไปเด้อ ดู
มันผงเสียนี่เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยป้านะ ไปเด้อ เอา ดู พุ่นโอ้
ผงเสร็จละ
ย
เดี๋ยวออกก่อน
โอ้ย
ปั้นอันนี้นำบ่
โพโหทางนั้นโพโหทางนี้บ่
กระปุกอันหนึ่งได้แต่กระดุม
โพโหทางนั้นโพโหทางนี้เฮ้ย
ใส่กระขัวนะ
เออ ขึ้นเอากระปุก
เออใส่กระปุกโลกกระจับไปมันจะง่าย แต่ทุกอย่างเลยเละเอาละ
อืม ไม่ได้แลบัดที่เปื้อนเปื้อนแน่แห้งเต็กเอาบ่วงอันนั้นอันนี้ตัก
เปื้อนในทงอย่างนะ
เออเป็นอยู่หมองลายหมองลายบ่อน
อืม เอาบ่วงอันนั้นนี่มาตักแห้งเปื้อนเลยค่ะ อืม อืมทำวะ อืม วะ
มันบ่แน่นนะ
แม่นบ่
เออหันปิ่นไหม มันบ่โคงค่ะ บ่นี่กดมานี่เออโซปิ่นใหม่มันบ่นะ
โอ้ โอ้
เอาขวดนะเอาลงมาอีก แล้วก็อะไรนี่
เอาหมุนไหม
มันมากลุ่มเดือนหกผม
เพื่อกุ้มดันโฮกก็ได้
บ่แม่นหยังดอกขัวแล้วทั้งพวกนี้ก็สิได้แบ่งคนละมกละมกได้ครอบครัวกะ
<laughs>
<laughs>
โอ
แบ่งมาใส่ซุปหมูม่วง
้
มันว่าแต่ซีนแต่ใครได้เนาะกระลากกับขัวกันยังเอาได้เดี๋ยวนะ
คนละมกละมก เออ ก็แล้วก็ครัวก็เอาได้บ่ได้เอาแต่สิ้นแต่ใครได้งานนี่น่ะได้เนาะ อืม อืม บอกว่า ไม่ได้เอาเขาขัว
ให้มันได้เคี่ยวนำเนาะ
แนมหาแล้วก็บ่เห็นเนาะจักดังอยู่ใส่
จักหมอเราเนมหาอยู่
เอ้ย
อืมบัดอยู่ทางสั่งไปใส่บ่เชิญคักปะนางบัด เพิ่นว่าเพิ่นไปนั่งอยู่ไกลล้มบ่ทางมาแต่พุ่นบัด
เจแหลมีดจีรีพี่น้องอยู่เถียงเพิ่น
ไปแล้วไปกินดอง
ไปกินดองไผ่
จ้ะ
ตายเลย บ่เป็นพี่น้องหรอกตายแล้ว
แม่นบ่มันได้แปดเก้าแล้วเนาะ
อืมแต่ต้อง
โอ้ยก็พูดแล้วงานอีกลีพูดแล้ว
เออมื้ออื่นมื้ออื่นกินดอกเงินดีเนาะ
อ๋อ
เขาให้ขึ้นตะวันทิพย์
เขาก็ลงเลยนะ
ไปดองพี่น้องช่วงนี้งานดองหลาย
อ่ะบ่แล้วไปละมา ก็เอาน้ำ
ลงน้ำลี่แล้วมื้ออื่นเลยเนาะ
เออ
พังพังมันสิดังมันสิดังพังพัง
มันสิแปดมื้ออื่นเช้า
อืม
มื้อสิบก็สิไปหน้ามอนอีกสิบเอ็ดก็ไปหน้ามอนอีก
ไปเฮ็ดอยู่หน้าบ่เว้ย
อยู่นะ
เออ
มันถึงมือวันที่เท่าไหร่แม่
โอ้ยมันก็เฮ็ดบ่มันอยู่แล้วมันจะบ่ยากฮบยากหอบเนาะ
บ่แม่ เจ้าแป๊บไปทางใดครับป้า เราว่าหยังนะ
โอ้ยอยากนอน
ปากกระบหูคือกันโทรศัพท์เนี่ยนะบ่ทันได้ลุกแต่ว่านอน
บ่เห็นพี่น้องซ้อนก็บ่เห็นบ่แป๊บเลย เก็บเนื้อเก็บโตแล้วเฮ้ยว่าสิเป็นเจ้าบ่าวแล้วจ้าทุกคนถาเบิ่งมื้องานจักว่าเราขาวปานดวงบ่จัก
มันบ่ทันออกมา
เยอะแบบนั้นมาตั้งเขากักเนาะเนาะ
บ่ทันออกมาเขาใต้ได้เดี๋ยวนี้นะ มันไปตรงไหนไปนี่วะ
ก็ไม่ได้
สิเป็นเจ้าบ่าวแล้วบ่ออกแต่ถ้ำบ่โอ้ย เอฟ ซี ก็เป็นห่วงว่าให้ทาครีมรักษาเนื้อรักษาตัว วันงานจะได้ผุดผ่องแล้วก็พังความจ้ะ
โอ้ข้าวบ่ทันหรอกแบบนี้
ถ้าเบิ่งโลด
ห่อนสามนี้
โดนแน่ๆไม่เย็นแล้วนี่นะ
ยังตัวนี้คือว่า
เอาพี่กันได้สักหน่อย
ปั่นมาพริกแล้วก่อน
มัน มันทันได้พอใส่อยู่
ยังตัวนี้มันนอนบ่ายบ่ดูมาพริกเลย
เอาพี่ก็หัวมันหัวนำกัน
ตัวนี้ยังห่อนตัวนี้
ปั่นเสร็จเนาะ
ปั่นใส่กันโลดมายามแล้วก็โห้ย
เออ
แต่
ยัง
บัด
ยะ
โห้ยลงไป
แล้วก็ใช่คือเก้าคือ
สิได้โห้ยใส่กระซ้ำลาบเดียวกันอยู่เนาะ
เอาพี่ใส่รถร้อย
เขาคือบอกพาปั้นใส่น้ำกันวะ
บ่แค่เขาเลยต้องพาเขาเฮ็ดแต่นี่
บ่บ่ อัน หัวแนวบ่อยากใส่ข้าวคั่วก็บ่ใส่
มันมีแจ่วอยู่บ่
กะกะเฮ็ดครึ่งนึงเฮ้ย
เออ
บ่ใช่ลาบกับตักกระปุกเดียวแล้วเนาะทุกคน
แม่โอ้ย แม่ที่นั่นแน่มันเหลือตัวนั้นแล้วมาใส่ตัวนี้นับกันเลยแหละ ไม่ชอบ หมดน้ำกันดูรูด
ซุมเจ้าเช้าไปเยี่ยงตักแตนแล้ว
โอ้ยจะมาว่ากับแม่เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
สิพากันไปนะ
มันบ่ได้อยากบ่มาถามเดี๋ยวนี้มันก็อยากอยู่แล้วเราอ่ะ
อย่ามันปิ่วใส่ตาคนน้อยดิ
พอให้พ่อเปิ้นไปขึ้นเป็นไปบ่ได้ดอกเราอาจจะไปผู้เดียวเรา
อยากคนยังแบบนี้ดิ
อยากทอดกรอบๆอยาก
อืม
อืม
ได้พอเซินได้มาให้เซินละสี่ละห้าคนก็ปี้
เนาะ
ไปเยื่องยังเผชิญนะ
สิปินแต่แต่นะ
เอาเหรอ
ปิ้งกระป๋อมบ่
เผชิญเป็นยัง
แล้วยังกระป๋อมเราก็ได้แค่นี้แหละเธอสี่เธอห้าเธอสิบ
โอ้ย
เราไปเยี่ยงแต่กระป๋อมคนว่าคนอยู่เฮือนน่ะก็ดีเราบ่ไปเยี่ยงแต่แต่กระป๋อมก็ขายได้แล้วว่าเออตั้งแต่ก็พอก็ได้
ช่วงนี้ของป่าบ่มีใครไปหาเลยพี่น้อง กระป๋อมก็เริ่มขึ้นเจ้า
โอ้ยไหนตักแต่
มื้อนี้เพิ่นไปติดจักจั่นหนูก็สิได้จักโตแล้ว
มื้อนี้ทำทามาหาซอยเวียกแล้วไว้ก่อนฮอดมื้อก็สิกินอย่างเดียวเด้อทุกคนเอ้ย
แล้วบดงานผมแล้วจะเห็นไปหาติ
เออ
กินรถพี่น้องเอ้ย
มื้อเวียกก็สิบ่เฮ็ดล้างถ้วยล้างบ่วงเด้อสิกินมื้อนี้มาซอยไว้แล้วเนาะคันเราสิหาถ้วยมาก็มื้อนี้สิล้างไว้ให้แต่มื้อนี้จ้า
โอ้ยชัวฮอดมือกินสิบ่ได้ล้างอีกบ่บ่เนาะ
เนาะดูเอ้ย
มื้อมื้องานก็สิเต้นเฮ้ยหาแผนกมาเปลี่ยน <laughs> ว่าไป
อืมเราดูกิน หอดเมื่อกินกิ
ฮอดมื้องานกับแม่เบาแป๊บแล้วสิจ้างเขาล้างถ้วย
น โอ้ยอม
<laughs>
ห้าพันผู้เนาะ
แล้วตอนนี้นะ
งานเครื่องมือ
หัวผักบัวได้ปั่นใส่กันเลยบ่
งานเครื่องมือ
บ่แล้วเฮ้ย
ปั่น
ร้อย
สิจ้าง
แล้วลูกก็ออก
เอามาแม่อะไร
มันจะเป็นน้ำยาวใส่เลย
อืม มึงบ่พื้นก็ได้เด้อเขาปั่นทางหน้าเด้อ
มันได้ชน
มันสิเข้าตามึงอยู่
แม่เบิ่งเบิ่งให้ในแม่จักนาทีเด้อ
เก้า
นี่แหละก็ไปซื้อมาอันเดียวเอาไปใส่ถุง เอาไปใส่กระติกใส่กระติกหมอมันเรือ ไอ้พวกก็หายใส่นี่ก็ใส่กับร้านเห็ด
<laughs> ถ้าได้อาบน้ำเลยพี่น้องปั่นแล้วยังสิมาอาบ
อีหยังก็บักดูเดี๋ยวนี้เพื่อ
ยังใส่ชุดนอนอยู่จ้ะ
แดดไหลแล้วท่าน
ลุงไข่ไปใส่ปะ
เขามาบ้านไง
บอกมาหรอ
ตื่นมาแล้วก็ปั่นป้องกันไปพี่น้องเอ้ย
ห้องแขวนะมีอยู่หนึ่งเลยก็
ไปไผไปมันเนาะ
เออพวกกำลังคันแหละ ผู้ไปไล่เอาเป็ดน้อยผู้ จักอยากหรือบ่
มันได้ยินแต่เสียงบ่จักหม่องใดมันดัง
จักว่ามันเข้ามาบ่จักว่าแม่
ยังเขา
คันบ่เอาไว้กินบ่จักว่าตัวนี้
ยังเลย
หัวผักบัวเข้าบ่จัก
โอ้ยน้ำละน้ำน้อยๆนะเพราะวัวกูเป็นน้ำมาได้ดอก
มันเปียกบ่ตูก็เขี่ยเบิ่งสิ
มันชุ่ม
เออมันชุ่มมันเข้าค่ะ
ชุ่มบ่ ที่ตรงนี้ก็เก็บไว้อยู่ผมพอลายนะ
บ่ น้ำมันนี่แหละ
ถอกบ่รู้ถอกแค่อันเด่น กระซ้ำ
มันมันคือสุ่มๆเนาะน่ะ
นี่ถอกแค่ซ้ำเด่น
เออเห็นด้วยนะสองซ้ำด้วยเลย
มันเข้านำมาแล้วเพราะว่า อย่ามันหัวน้อยมันนะ
เขาก็ว่าเราบ่ได้
อืม
<laughs>
อย่าน้ำนอนเราตบนะ
เอาไปอยากกินกับหมา กับตัวลุงจะซื้อหันเต้ขอยกับพระท่านฮดใจอีก
ซื้อของข่อย ของข่อยก็รอ
ของนางลำผือ
เออห้องนางวันนา
เออ
ใส่กันเลยอยู่เนี่ยใส่อยู่
ตัวมันสุ่มเขาเหรอ
เออ เดี๋ยวลูกนะเทใส่กระชามนะไว้นะ
นี่นะจะชามเนี่ย
มันสิบ่ปิวบ่
บ่ปีดอก
ไปใช่ปะ
อืม
ใส่ตาอย่าถึกตา
เออก็ตั้งไว้พี่แหละ
ยา
ถือตา
ตั้ง
ยาพ่อทวัน
ผู้ตา
ใจออกให้มันแห้ง
น่ะแล้ว แล้วซื้อจักห่อค่ะ สามห่อร้อย
เออ ก็ขอบอกเจ้าอยู่หันเด้ก็สิเบิดเลยเด้
สามห่อร้อยไง
อืม
อ้าแต่พอทวันมาทวันตายปลาคอยนะ
ถ้าผู้เห็นใหม่
พี่ตั้งใจ
ไปหามันกันดู
ลมมาทางใด
ลมมันไปได้
กินยาพอทวัน
เออ
ทุกทาง
นั่นโมเมนต์ว่าไหน
พูดแหละ
เพราะมันอยากเลยมันถือกับประดงเฮา
มันก็บ่พอปีดอก
เราบริปวดแข้งปวดขา เพราะว่ามันเถาเริ่มเถาเราเออแม่นแหละ
โอ้มากินบ้านเดี๋ยวที่เก้า
เลิกบอกไว้ นอดูนอบักดูเนี่ยมันกันสิเริ่มปวดแข้งปวดขานี่
เจ้าคือบ่เอา
มันบ่เด้งเดือกเด้งเดือก
เจ้าคือบ่เอาหลานเจ้ามานำซะยาย
โอ้ยเศร้าได้ ว่ามันสิมุนมีสีแหลกบ่บ่แท้นี่
มันอันคันเอามันมากับมันแล้วสิเป็นผู้ปั้นบักพริก บ่ได้ปั้นดอก
อืม
แม่ว่าปะไปเฮือนป้าวันบ่ย่านหายแด่นๆเรา
ให้แดดๆมา
ชมชมแต่
เป็นหยัง
เราย่านนั่นผู้กี่น้อย
เพิ่นไปเลยเพิ่นนั่งหมองเก้า
เอา
เราจะไปอยู่ย่านหายแด่นๆเรา
โอ้ยญาติบักกิน้อยมื้อน่ะ สิแท้ย่างมาโลเลี้ยวเบิ่งโลสิตายไปข้างหน้า
อยากไปอยู่
<laughs>
ขนาดมันเป็น
เราเว้า
ไปแล้วแค่นี้บ่ดื้อมันเอามานั่งบ่มอแม่อยู่หาไปเฮือนป้าวันบ่ย่านหายแด่นๆมันรู้จักได้ว่าหายแด่น
เมื่อคืนนี่ดิเพิ่นไปกับพ่อเพิ่นกำลังกินข้าว อันโอ้ยหมอว่ะตบมือแปะแปะแปะกินข้าวกินข้าวอาปุ้ยอาปุ้ย อาปุ้ยว่าอาปุ้ย
เพิ่นเว้า
โอ้ผู้ไทย
บ่กิน บ่กินกะ
โอ้เพิ่นเว้าผู้ไทย
เออบ่กินอาปุ้ยว่ะ บ่กินชื่อๆนั่งชื่อๆหมอว่าบ่กินก็ให้นั่งอยู่ชื่อๆอาปุ้ยน่ะย่างเลาะข้าวหน่อยหนึง
เออ บอกหมู่เนาะ
อาปุ้ยน่ะกำลังสินั่งลงเพิ่นเลาะเอียว
มือมือมือเขาก็ว่า
อืม
อาปุ้ยกินข้าวอาปุ้ยอาปุ้ย
แม่เราเว้าผู้ไทยเนาะ
เหมืออะไรเนาะ
อืม
ไปเพื่อนประวันทำบ่ยังให้เด่นเด่นคนนะ
คันเฮาเฮ็ดหยังนี่เพิ่นสั่งเฮาเพิ่นชี้หน้าเฮาหยุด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 เพิ่นว่าโลด คันนั้นเพิ่นก็ว่าเหมอเหมอ
มันเอาอันเอาใหญ่นะมาสอนลูกว่าลูกเราน่ะบ่จักหยัง
เพิ่นไล่ให้
บ่จักเมื่อบ่จักมาบ่จักไปบ่จักหมูบ่จักไก่หามันบ่บ่ได้เล่นกับไผ
มันสิจักหยังพ่อกับแม่บ่ได้อั่นเว้านำมีแต่เอาแต่โทรศัพท์ให้มันบ่จักหยังแบบซ้ำ
อืม
อันบักอันนั้นมันคือบ่จักหมูจักไก่จักหมูหนึ่งหมอ
อีต้อมเออ
ไผเฮ้ย
แหก บักบิ๊ก
บักบี
เออ
ซ้ำกันกับลูกบักต้อมมันอีแต้วหั่นแหละคือกันแล้วเว้าฮอดบ่เป็นนั่นน่ะนะฮอดบ่เว้ากับไผได้อยู่แต่กับโทรศัพท์
อันนี้ถามว่าคุ้ยเด้งัวเด้อันนี้หูปุ่มปหนึ่งน่ะหูจักเบิด
อืม
บางคนมันแช่งมันดื้อ บักบี้เพิ่นว่ามันเว้าอยู่ของโลกของมันพี่เอ้ยโลกห้าโลกในโทรศัพท์มันแล้ว
เดี๋ยว
แต่อัน
เฮาเครียดแบบนั้นกบแบบนั้น
ไปอันเฮือนข่อยปู่เพิ่นบ่ได้ห้อยเรือมาสี่หน่วยโอ้ยพื้นกินหำห้อยหำห้อย หำห้อยปูเปิ้นหำห้อยปูเปิ้นแม่ก็จนได้จี้ให้ถึงได้แล้ว
เบิ่งบ่แล้วของมันเด้
เออกินหำห้อยปูเปิ้นหำห้อยปูเปิ้นได้เสร็จแล้ว
เงินกึมเงินหลักเงิน เงินอันแม่ประเทศมันจักเบิด แม่ว่าเงินประวัติเด้มันบังมันว่ะ นี่มันบัง น่ะปัจจุบันได้สะ
เราก็เว้าเป็นเนาะเรารู้จักเลย
ที่มาทางนี้ใช้เงินยันละกะที่มาทางนี้เงินยากึม อันนี้ใช้เงินมันป้าวันเด้บังมันว่ะ
มื้อนี้เด้ข่อยจะหัว
โอ้ยเด็กน้อย
อันเฮา เฮาบ่คันเห็นแหละมีแต่ห้องใช่มันน่ะโอ้ตายแล้วยังเว้ยมื้อน่ะบ่อยว่าอันยาลักมันไปโหไป
โอเคพี่น้องเนาะ อันอีกจักหน้อยก็คือสิแล้วอยู่
ตายแล้วบ่ตายแล้วบ่
โอ้ก็ยังหลายเติบเดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวันเด้อเนาะไปแล้วสบายดี
ว่าอย่างเหาะ
แท้แม่